สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาทำตัว ยึดกันชนหน้าที่แบบเจาะรูกันนะครับ ก็ขั้นตอนทำจะยากไหมนะครับ ก็มารอติดตามกันครับ ในส่วนของการถอดกันชนนะ ผมจะไม่ ทำคลิปให้นะครับ เพราะผมเคยทำไปแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาถอดเจ้าตัวน็อต ออกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะ ก็หลังจากถอดออกมา หนึ่งตัวนะเอาตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวด้านซ้ายนี่นะ ตัวด้านขวานี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ ปล่อยไปเลย ซึ่งตัวที่เราจะติดตั้งนะครับ ก็คือเจ้าตัวกิ๊บล็อก ตัวล็อกแบบนี้นะ หลายคนน่าจะเคยเห็นนะครับ นี่นะ ซึ่งสกรูที่มันให้มานะครับ มันจะเป็นแบบ แบบนี้ เห็นไหม เดี๋ยวผมแกะให้ดู ที่มันจะให้มามันจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนสตั๊ดเกี่ยวตลอดแบบนี้ แล้วด้านบนนี้จะเป็นหัวนะ เพื่อเอาไว้ล็อกเจ้าตัวนี้นะครับ แบบนี้ เวลาดึงมันจะไม่ออกนะครับ นี่ จะออกก็ต่อเมื่อเรากดปุ่มตรงนี้ แบบนี้ ซึ่งเราจะเอาตัวนี้นะครับ ใส่แทนเข้าไปที่ช่องนี้นะ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้ไปตัดออกก่อนนะครับ ตัดออกประมาณ 3-4 เซนนะ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าหากเราใส่ยาวเกินนะครับ มันจะเกินนะครับ มันจะเกินออกมานะครับ เวลาเรา ปิดเจ้าตัวกันชนแล้วมันจะนูน นี่นะครับ สังเกตไหม เวลาผมขันเข้านะครับ มันก็จะยื่นออกมาอย่างนี้เยอะนะครับ เราต้องพยายามขันเข้าไปให้ เกือบแนบกับบริเวณตรง แก้มข้างตรงนี้นะ ไม่งั้นมันจะนูนนะครับ เวลาเราล็อกนะ เวลาขันเข้าก็จะได้ประมาณนี้ มันจะติดนะครับ เดี๋ยวต้องหา ครีมปากยาวนะครับ มาหนีบ นี่นะครับหลังจากที่ผมขันเข้าไปนะอย่างน้อยนะครับ มันไม่เข้านะมันจะได้ประมาณนี้แต่เดี๋ยว ผมจะทำการเจาะรูกันนะ ก็เวลาเจาะรูนะครับเจาะพยายามเล็งดีๆนะพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ถ้าเจาะดีก็ โชคดีไปนะครับเจาะไม่ดีก็ รูก็จะ หลายรูหน่อยนะครับ เล็งดีๆนะ เวลาเจาะ นี่นะหลังจากเจาะแล้วนะครับพยายามเอาตัวนี้ลองนะ ลองบ่อยๆนะครับเดี๋ยวรูมันจะใหญ่เกินไปนะครับ นี่นะของผมมันใส่ได้พอดีแล้ว ซึ่งตัวที่ผมใช้เจาะนะเขาจะเรียกว่าดอกสเต็ปนะครับ หรือเรียกบ้านๆก็ดอก JD ครับนี่นะประมาณนี้พอใส่ได้นะครับมันจะมีแหวนรองให้แหวนล็อกตัวนี้ ก็เอาไปขันล็อกนะครับ ขยับไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการลองใส่เข้าไปนะว่ามันจะนูนออกมาเยอะไหม มันจะนูนเว้าออกมานะครับซึ่งเราต้องทำการขันเข้าไปอีกนะครับเพื่อไม่ให้มันนูนเว้าออกมาแบบนี้ แสดงว่าแล้วก็ตรงจุดนี้นะครับแสดงว่า ผมเจาะพอดีแล้ว ก็คือมันล็อกแล้วนี่นะ ที่เหลือเราต้องขันเข้าไปอีกนะครับ เพื่อไม่ให้มันนูนนะ แบบนี้มันนูนอยู่นะครับ นี่นะสังเกตนะ ผมขันเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวจะลองใส่อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ นูนเยอะไหม ถ้าว่าไม่เยอะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับพยายามขันให้แน่นนะเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่ยึดกับไฟหน้านะครับถ้าเราขันไม่แน่นนะครับเวลาขับรถไฟหน้าเรามันจะ คอนนะครับมันจะสั่นนะ พยายามขันอัดให้แน่นเลย นี่นะครับสังเกตนะ นูน น้อยกว่าเดิมนะครับ แต่ ปกติผมว่ามันชิดแล้วแหละด้วยความที่ว่ากันชนผมมันอ้าแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับก็ ให้เราประกอบกลับคืนนะครับ ไปครับ นี่นะก็หลังจากที่ผมทำเสร็จนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะแบบประมาณนี้ ของผมจะเป็นคันสีดำนะ ตัวหัวจุกนี้ก็จะเป็นสีดำก็จะเนียนหน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอีกด้านผมทำแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกัน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ผมทำไปก็จะได้ประมาณนี้ นี่นะ ฝั่งนี้จะไม่สนิทนะครับ มันจะนูนหน่อย ก็พยายามขันได้เท่านี้ครับ แต่ก็ ท่านใดทำนะครับ ก็อาจจะทำดีกว่าของผมนะ ก็ลองดู ก็จะได้ประมาณนี้นะของผม ครับก็ในส่วนของคลิปนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำเจ้าตัว จุดยึด กันชนนะสำหรับของใครนะครับที่มันอ้านะ ก็แนะนำให้ลองทำดูนะครับ ของผมทำแล้วก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ในส่วนของคลิปนี้นะครับถ้าหากมีประโยชน์หรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วย จะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านแล้วก็ท่านอื่นนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะทำอะไรก็ มารอติดตามรับชมกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ